ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ครับ
อุปกรณ์ที่อยู่ติดตัวมักจะได้แก่ร่มนั่นเอง เดี๋ยวนี้แฟชั่นร่มเยอะนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามแฟชั่นร่มกับคุณธีรวุฒิสถิตภัทรกุลในช่วงเล่าข่าวตามเพลงในเพลงร่มสีเทาค่ะ
ฉันเฝ้าทำความสุขอยู่ที่ไหน
ความหมายของเพลงร่มสีเทาที่ถ่ายทอดผ่านน้ำเสียงนุ่มลึกของวงวัชราวลี เน้นสร้างกำลังใจการใช้ชีวิตให้กับผู้คนในสังคมปัจจุบัน เปรียบร่มเสมือนเกราะกำบังที่สร้างขึ้น เพื่อป้องกันความกลัว โดยลืมไปว่าแท้จริงแล้วความสุขใจอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพียงแค่ลองหุบร่มแล้วแหงนหน้ามองชื่นชมท้องฟ้า
ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้า
จากสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ร่มนอกจากเป็นกันแดดและกันฝน ปัจจุบันยังกลายเป็นเครื่องประดับของใครอีกหลายคนด้วยครับ อย่างอันนี้กลายเป็นไม้เท้าด้วยครับ
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน
เทรนด์แฟชั่นร่มที่กำลังมาแรงตอนนี้ เน้นทรงเห็ดหรือทรงชามคว่ำมีให้ผู้ใช้เลือกได้ตามใจชอบ ทั้งแบบพกพาสะดวกก้านตอนเดียวแบบยาว หรือ สอง ตอน สี่ ตอน ส่วนสีสันมีทั้งลายจุดลายการ์ตูน สิ่งสำคัญต้องมีผ้าป้องกันรังสี ยู วี ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่ผ้าด้านสีเงินเท่านั้น แต่ผ้าป้องกัน ยู วี ยังพัฒนาทำเป็นสีอื่นๆได้หลากสียิ่งถูกใจสาวๆที่กลัวแดดแบบคูณสอง เพราะมีผ้าป้องกันรังสี ยู วี แบบสองด้าน
คนมันรักรักรักษาตัวมากขึ้นแบบว่าไปทำผิวมาผิวขาวอะไรมาอย่างนี้ก็ต้องการร่มเพื่อไปกันแดด ส่วนใหญ่จะขายดีเพราะว่าตอนนี้คนรักษาสุขภาพมากขึ้น ก็เลยเน้นร่มมากกว่า ก็ร่มก็กลายเป็นแฟชั่นมีร่มสวยมั่งโค้งมั่ง แล้วแต่รูปแล้วแต่ทรง
ร่มส่วนใหญ่ที่ขายกันเกลื่อนตลาดทุกวันนี้ล้วนผลิตจากจีนทั้งสิ้น ขณะที่เทรนด์แฟชั่นร่มปีหน้าไม่ต่างกับเทรนด์เสื้อผ้า เพราะทุกปีในช่วงเดือนกันยายน โรงงานจีนจะส่งแบบโครงร่มมาให้เลือก จากนั้นช่วงเดือนมกราคมจะส่งลายผ้ากว่า สี่สิบ แบบมาให้เลือกสรร นี่คือกระบวนการกำหนดเทรนด์แฟชั่นร่มในไทยของปีหน้าเลยทีเดียว
เอ่อได้เปรียบตรงที่ว่าต้นทุนถูกกว่าแรงงานเขาเยอะกว่าแล้วก็สั่งปุ๊บเขาได้เลย ซึ่งมันจะดีกว่าตรงนี้ เอ่อประมาณ สามพัน คันต่อวันแต่บางทีเขาอาจจะเป็นหมื่นคันต่อวันเพราะว่าเขามีแรงงานเยอะเขาเป็นโรงงานใหญ่ ซึ่งเขาจะไม่เหมือนกับโรงงานไทยโรงงานไทยอาจจะผลิตได้จริงบางทีเราต้องเอาโครงมาจากเมืองจีนเนื้อผ้าจากเมืองจีนค่าแรงคนค่าแรงคนไทยก็จะแพงกว่าคนจีนการผลิตทางนู้นก็จะเร็วกว่าถ้าทำที่ไทยก็อยู่ที่สิบสี่วันถึงสามสิบวันนี้
แม้ร่มจะเป็นทั้งอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดแผดเผา และสายฝนที่โปรยปลายลงมา รวมทั้งเป็นเครื่องประดับกายเก๋ๆที่พกพาไว้สร้างสีสัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ไม่ให้เจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่นับวันจะยิ่งแปรปรวนมากขึ้นทวีคูณ ธีรวุฒิสถิตภัทรกุลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน